สวัสดีจ้า MaeGai มาแจ้งข่าวอีกแล้วเนาะค่ะ ข่าวนี้วันที่ 12 เมษายน 2563 นะคะ คลังเปิดทางคนถูกตัดสิทธิ์รับเงินเราไม่ทิ้งกันยื่นอุทธรณ์ว่าซั่นค่ะ เพิ่นพาดหัวข่าวแล้วจ้าความคืบหน้าความก้าวหน้าเป็นจังไดMaeGaiสินำมาแจ้งเรื่อยๆอัปเดตเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ลงทะเบียน www.เราไม่ทิ้งกัน.com นะคะ เรามาฟังกันนะคะ คลังเผยเตรียมเปิดให้ผู้ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันที่ไม่ผ่านเกณฑ์สามารถยื่นอุทธรณ์เพื่อรับเงินเยียวยา 5,000 บาท 3 เดือน หลังคัดกรองผู้ลงทะเบียนเสร็จ นายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษก กระทรวงการคลังเปิดเผยว่าหลังจากปิดรับลงทะเบียนและได้คัดกรองผู้ลงทะเบียนรับเงินเยียวยา 5,000 บาทที่ลงทะเบียนในเว็บไซต์ www.เราไม่ทิ้งกัน .com ครบถ้วนทั้งหมดแล้ว กระทรวงการคลังจะเปิดให้มีช่องทางการอุทธรณ์ผลการพิจารณาสำหรับผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์ ผู้ที่ผ่านการอุทธรณ์ยังมีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาครบทั้ง 3 เดือนเช่นเดิม เนื่องจากการให้เงินเยียวยาจะใช้วันลงทะเบียนในการเริ่มนับสิทธิ์นะคะ สำหรับความคืบหน้ามาตรการเยียวยา 5,000 บาท ขณะนี้มีผู้ลงทะเบียน ประมาณ 27 ล้านราย หลังจากการตรวจสอบคัดกรองตามหลักเกณฑ์แล้วพบว่าในรอบที่ 1 ได้มีการตรวจสอบคัดกรองไปแล้ว 7.99 ล้านราย โดยจากจำนวนนี้สามารถแบ่งเป็น 3 กลุ่มได้ดังนี้นะคะ กลุ่มผ่านเกณฑ์ 1.68 ล้านราย ซึ่งในกลุ่มนี้ได้ทยอยส่ง SMS แจ้งผลการพิจารณาและโอนเงินเข้าบัญชี หรือพร้อมเพย์ที่ได้ลงทะเบียนไว้ในช่วงวันที่ 8 ถึงวันที่ 10 เมษายนที่ผ่านมานะคะ กลุ่มที่ต้องการขอข้อมูลเพิ่มเติม 1.53 ล้านราย โดยการออกแบบสอบถามออนไลน์ที่ www.เราไม่ทิ้งกัน .com หัวข้อ ขอข้อมูลเพิ่มเติม หัวข้อสุดท้ายนะคะ จะเป็นสีเขียวเท่าๆแม่จ้ะ ขอความกรุณาให้ดำเนินการภายใน 10 วันนับจากวันที่ได้รับ SMS แจ้งเพื่อการประมวลที่รวดเร็วซึ่งได้เริ่มทยอยส่ง SMS แจ้งผลการพิจารณาแล้วตั้งแต่วันที่ 11 เมษายน 2563 นะคะ อันนี้ มื้อนี้กับวันที่ 12 ค่ำๆเนาะค่ะ แต่ว่า MaeGai สีส่งออกวันที่ 13 นะคะสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะเนาะ หลังจากนี้จะทยอยแจ้งไปจนถึงวันที่ 13 นะคะ โดยพบว่า ขณะนี้ได้มีผู้เข้า ข้อมูลผู้เข้าให้ข้อมูลเพิ่มเติมเรียบร้อย แล้วจำนวนหลายแสนราย กลุ่มไม่ผ่านเกณฑ์นะคะ มีอยู่ 4.78 ล้านราย จะทยอยได้รับ SMS แจ้งผลการพิจารณาในช่วงวันที่ 12 ถึง 14 เมษายน 2563 โดยส่วนใหญ่ไม่ผ่านเกณฑ์เนื่องจากได้รับ การดูแลผลกระทบจากโควิด -19 โดยรัฐบาล ผ่านช่องทางอื่นเช่นข้าราชการ ผู้รับบำนาญ ผู้ได้รับสิทธิประกันสังคม เกษตรกร เป็นต้นนะคะ สำหรับผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์นะคะ 4.78 ล้านราย จะทยอยได้รับ SMS แจ้งผลการพิจารณาในช่วงวันที่ 12 ถึง 14 เมษายนนี้นะคะ หรือกลุ่มที่ไม่ผ่านเกณฑ์ที่กำหนดไว้ เช่น นักเรียน นักศึกษา ยังคงไม่ได้ประกอบอาชีพเป็นหลัก และส่วนหนึ่งได้รับการดูแล ผ่านช่องทางกองทุน เงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา หรือกลุ่มยังไม่สามารถดำเนินธุรกิจต่อไปได้ เช่นผู้ค้าออนไลน์นะคะ ผู้ค้าขายออนไลน์นะคะ โฆษกกระทรวงการคลังกล่าวว่า ตามที่ได้เริ่มมีกระแสในสื่อสังคมออนไลน์ถึงการไม่ผ่านเกณฑ์เนื่องจากสาเหตุต่างๆ โดยเฉพาะในประเด็นเกษตรกรนั้น ขอชี้แจงเพิ่มเติมว่า เกษตรกรจะมีการขึ้นทะเบียนผู้ประกอบอาชีพเกษตรกรรมทุกปีกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยการขึ้นทะเบียนจะเป็นรายครอบครัวนะคะ โดยให้หัวหน้าครอบครัวเป็น คนมาขึ้นทะเบียนในการกรอกรายละเอียดสมาชิกในครอบครัว จะให้ระบุด้วยว่ามีสมาชิกในครอบครัวกี่คน เป็นใครบ้าง และสมาชิกในครอบครัวที่ช่วยทำเกษตรกรรมมีกี่คนคือใครบ้าง ที่ผ่านมารัฐบาลใช้ฐานข้อมูลเกษตรกรชุดเดียวกัน นี้ในการให้ช่วย ในการให้ความช่วยเหลือเกษตรกร ไม่ว่าจะเป็นค่าเพาะปลูก ค่าเก็บเกี่ยว ปัจจัยการผลิตเป็นต้นนะคะ อันนี้ก็คือเหตุผลทางด้านรัฐบาลเพื่อนบอกนะคะ ดังนั้นในการคัดกรองของมาตรการเยียวยา 5,000 บาท กำหนดหลักเกณฑ์ให้ครอบคลุมที่ขึ้นทะเบียนผู้ประกอบอาชีพเกษตรกรรม และสมาชิกในครอบครัว ที่ช่วยทำเกษตรกรรม ถือว่าเป็นกลุ่มเกษตรกรไม่ผ่านเกณฑ์ และจะมีการดูแลโดยมาตรการเยียวยากลุ่มเกษตรกรโดยเฉพาะที่จะออกมาในเร็วๆนี้นะคะ นอกจากนี้เมื่อเปิดรับลงทะเบียนและได้คัดกรองผู้ลงทะเบียนครบถ้วนทั้งหมดแล้ว ซึ่งขณะนี้ประมาณ 27 ล้านราย จะเปิดให้มีช่องทางการอุทธรณ์ผลการพิจารณา สำหรับผู้ไม่ผ่านเกณฑ์ ซึ่งที่ผ่านการอุทธรณ์ยังมีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาทั้ง 3 เดือนเช่นเดิม เนื่องจากการให้เงินเยียวยาจะใช้วันลงทะเบียนในการเริ่มนับสิทธิ์นะคะ อย่างไรก็ตามการตรวจสอบสิทธิ์ของผู้ลงทะเบียน ยังคงจะต้องใช้เวลาอีกระยะหนึ่ง โดยจะทยอยแจ้งผลการคัดกรอง และโอนเงินเยียวยาอย่างต่อเนื่อง ตลอดทุกวันทำการนะคะ โดยในรอบที่ 2 จะเริ่มทยอยส่ง SMS แจ้งผลและโอนเงินเยียวยาในช่วงวันที่ 13-14 เมษายน 2563 ซึ่งมีผู้ผ่านเกณฑ์ประมาณ 600,000 ราย โดยกระทรวงการคลังและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จะเร่งกระบวนการตรวจสอบและคัดกรองโดยเร็วที่สุด เพื่อให้คนทำงานที่เดือดร้อนจากสถานการณ์โควิด-19 ได้รับความช่วยเหลืออย่างทันการและตรงตัวนะคะ อันนี้สำหรับนายลวรณ แสงสนิทกล่าวนะคะ สำหรับข่าวนี้ก็เป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องที่ไม่ผ่านเกณฑ์นะคะ เพื่อนก็เปิดให้ลงทะเบียนใหม่นะคะ สำหรับ www.เราไม่ทิ้งกัน.com นะคะ ใครที่ได้รับ SMS แล้วกรุณารีบส่งเลยเด้อจ้าเด้อ จังใดแม่ไก่กะ ขอเป็นกำลังใจให้ได้ทุกคนเนาะจ้าเนาะให้ได้ตรงโตทุกคนนะคะ แต่ว่าพี่น้องเกษตรกรเพิ่นก็ถามมาว่าสิได้เงินมื้อใด ถ้าแม่ไก่ได้ฮู้ข่าวทันทีแม่ไก่ก็สิฟ้าวนำมาแจ้งทันทีเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นสิให้เงินมื้อใด แต่ว่าเพิ่นสิโอนเงินเข้าในรอบเดียวสำหรับพี่น้องเกษตรกร สำหรับในช่วงนี้เพิ่นสิซอยอาชีพอิสระก่อนเนาะจ้ะเนาะนี่ที่ยื่นอุทธรณ์นี่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ แม่ไก่ก็หวังเป็นอย่างยิ่งพ่อแม่พี่น้อง จะได้ลงทะเบียนถูกเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นให้ยื่นอุทธรณ์แล้วเนาะจ้ะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ มื้อเช้านี้เนาะค่ะของวันที่ 12 นะคะ แม่ไก่ก็ได้แจ้งอันคลิปหนึ่งไปแล้วว่าเมนูขั้นตอนการแก้ไขข้อมูลเป็นจั่งใดนะคะ ไปย้อนหลังเบิ่งคลิปนั้นก็ได้จ้า หรือว่าเข้าไปในเว็บไซต์ www เราไม่ทิ้งกัน .com นี่นะคะสำหรับผู้ใดได้ SMS ให้แก้ไขแล้วเนาะจ้าเนาะ ขอให้ได้ทุกท่านทุกคนเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าเพิ่นเปิดให้ลงแล้วเนาะจ้า เปิดให้ลงแก้ไขตรงนี้เนาะค่ะ เปิดอุทธรณ์รับเงินเราไม่ทิ้งกันนะคะ มันสิเป็นเมนูบาร์อยู่ 4-5 อันเนาะค่ะ เป็นสีๆอยู่เนาะจ้าเนาะ สำหรับมื้อนี้แม่ไก่ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านทุกคนที่ให้กำลังใจติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม่ไก่ทุกๆคอมเมนต์ที่มีความหมายเนาะค่ะเนาะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงจ้า สุขสันต์วันสงกรานต์ปีสวัสดีปีใหม่ไทยเฮาเนาะค่ะเนาะ จังใดก็สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ